สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Pokemon Trading Card Game Pocket กันนะครับ จริงๆแล้วจะโพสต์หลายวันแล้วแต่ว่า รอให้มันมีครบ ยี่สิบ ซองก่อนกะว่าจะโพสต์ทีเดียวเนาะ ตอนนี้ผมมี แพ็ค Hourglass นะครับ สองร้อยสี่สิบ แล้วนะ ผมก็จะเปิดทีเดียว สองร้อยสี่สิบ เลยนะครับ แต่ก่อนจะเปิดนะ ขอมาขิงนิดนึง คือผมเนี่ยก็พยายามเทรดกับเพื่อนมาตลอดนะ ในที่สุดนะครับ ผมก็สะสมอัลบั้มครบแล้ว นี่ให้ดูฮะ สองร้อยยี่สิบหก แบบ อ่า ไอตัวพิเศษที่เป็นพวก art พิเศษไม่สนใจนะ ข้ามไปก่อน อ่า เซตแรกนะครับ สองร้อยยี่สิบหก หกสิบแปด เซตที่สองนะครับ Space Time หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใบ เซตที่สาม Triumphant Light นะครับ เซตที่สี่ เจ็ดสิบห้า ใบครับ Shining Reverie เจ็ดสิบสอง ใบ เซตที่ห้านะครับ Celestial Guardian หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใบ เซตที่หก Extra Dimensional Crisis นะครับ หกสิบเก้า ใบ เซตที่เจ็ดนะครับผม Evil Grove นะครับ หกสิบเก้า ใบ เซตที่แปด แล้วก็มาเป็น Wisdom of Sea and Sky นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเปิดไปประมาณนึงแล้ว แต่เปิดหลักไปที่ตัวของลูเกีย ไอ้ไม่โฮโอนะครับ ลูเกียเปิดไปแค่ซองเดียวนะ ก็ยังจะเป็นภาพแบบนี้ ขาดตึมนะครับผม ส่วน promo เนี่ยก็มีขาดอยู่นะ เหมือนกับถ้าผมไม่ได้แบบเป็นสายเติมเนี่ย บางใบก็จะไม่ได้มานะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ promo ก็คือ promo ครับ มา วันนี้เราจะมาเปิดกันดีกว่าครับ ยี่สิบ ซองรวดนะ จูจะได้อะไรครับ ถ้าสิบซองนี้นะครับ ได้ลูเกียนะ ผมจะไปเปิดโฮโอ ถ้าไม่ได้นะครับ จะเปิดลูเกียต่อนะครับ โฮโอเปิดไปเยอะแล้ว โอ้วิ่งวิ่งสองครั้งนะครับ เออ จะบอกว่าแพ็คเนี้ยมันพิเศษนิดนึงนะ บางซองมันมีหกใบอ่ะ ผมก็งงเหมือนกัน เซตที่สองครับ ว้าว ใบนี้เก่งมาก ผมจะบอกให้ เขาบอกว่าครั้งต่อไปที่ flip อะครับ ผมจะการันตีเลยว่าแบบได้หัวแน่ๆนะ ถือว่าแบบถ้าเล่นใบตะกี้นะ มันมีการันตีแบบ damage ได้แน่ๆ วางแผนดีๆ ผมว่าเจ๋งนะครับ อันนี้ได้ของดี นี่เมอร์โครโอเคครับ ได้การ์ดใบใหม่เยอะเลยนะ แต่ว่ายังไม่ใบที่อยากได้เท่าไหร่ ว้าว นักตกปลา flip สาม coin ครับ แต่ละหัวครับ Pokemon น้ำที่ถูกเลือกนะครับ จาก discard pile นะ เอาขึ้นมือ เก่งเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อืม ไม่ได้อะผมต้องเปิดดูเกียร์อีกรอบครับ ซองสิบแล้วอะ ถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคแหละแต่ว่า มันจะโอเคกว่านี้ถ้ามี อี เอ็กซ์ มาให้ผมบ้าง <laughs> คือผมต้องไปหามาหา อี เอ็กซ์ อีกเยอะไง แล้วเปิดมาไม่เจอ อี เอ็กซ์ เลยอะหรือ อี เอ็กซ์ รอบนี้มันหายากวะ ไม่เป็นไรฮะเติมอัลบั้มไปก่อน แล้วผมต้องมี อี เอ็กซ์ เพื่อแลก อี เอ็กซ์ ด้วยไงมันก็เลยยากอยู่นิดนึงครับ อืม แปดสิบไม่ถึงนะ แปดสิบยังไม่ถึงเลยเสียดายมากเลยครับตอนนี้ ได้แปดสิบแบบแล้ว โอเคครับแปลว่าต้องเปิดอีกสิบซองตรงนี้ฮะไป หมดนะเดือนนี้หมดแล้วนะครับ booster pack เปิดทางขวาด้วย โอ้ปิ๊งอยู่อันเดียว เศร้าจัด หัวซ้ำยับเลยอ่ะ เอ้ยนี่ไงไอใบที่หกแบบเมื่อกี้เนี่ยครับมันจะมีใบที่หกหลุดมาแบบเมื่อกี้ ผมไม่รู้ว่ามันมีหลักการอะไรในการได้นี่เอาใบแรกเป็นใบนี้เลย สองที่หกแล้วเอ้ยอันนี้มีสองใบเลยเหรอ นี่ลูเกีย ได้มาแล้วครับผมใบนี้โคตรเก่งอ่ะคือจ่ายสามจี้ตีร้อยแปดสิบอ่ะแรงโคตรๆนะครับ โอ้ได้ใบพิเศษด้วยซองนี้เจ๋งมาก โอ้ได้เพิ่งได้ อี เอ็กซ์ ใบแรก โอ้กิลาดอสนะครับ อันนี้ก็เจ๋งนะ Move Energy นะครับเอาไว้สำหรับใช้กับตัวลูเกียเลย ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงแสดงว่ามีใบพิเศษ เย้ได้ อี เอ็กซ์ แล้วใบที่สอง ปิจู เย้อันนี้ถือว่าคุ้มฮะสิบ สิบสองที่แล้วนี่ไม่คุ้มเลยสิบสองนี้คุ้มครับ อันนี้ผมน่าจะได้ใบใหม่ประมาณเป็นร้อยใบแล้วรวมเป็นร้อยแล้ว รู้สึกว่าได้ใบใหม่เยอะอยู่ครับ อ่ามีฉากด้วยฮะ ครบ ห้าพัน แบบแล้วนะครับจำนวน ห้าพัน เกี่ยวอะไรกับตัวของตัวนี้นะ ไอ คิว ห้าพัน โอ้โห จริงเหรอ อืม ถึงร้อยไหม ผมว่าถึงร้อยเดี๋ยวดูก่อน เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าโอ้ไม่ถึงว่ะ ตรงเนี้ยร้อยร้อยแบบแต่ว่าการนี้ได้แค่เก้าสิบแปด โอ้โหหมดแล้วครับสองสองแพ็คแห่งความสุข ว่ากันว่าความสุขจะผ่านไปเร็วครับคือแบบนี้แหละ อ้าว เก็บได้ครบ ห้าพัน ใบเป็นสีทองแล้ว เออไอพวกถ้วยเนี้ยผมก็ไม่รู้มันมีประโยชน์ยังไงนะเนี่ยเก็บทองไปนะครับ ตอนนี้ผมครบแล้วนี่ว่า นี่ครับตอนนี้ระบบใหม่มันมีระบบ wishlist ด้วยนะ ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีนะมันทำให้เราเนี่ย รู้ว่าอยากได้ใบไหนได้นะครับซึ่งเราต้องไปใส่ในแพ็คใหม่ ไอตัวเนี้ย เราต้องไปใส่แพ็คใหม่ว่าเราอยากได้อะไรเพื่อเรา remind ตัวเองเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องจำเป็นก็ได้ครับเพราะว่า เอ่อแพ็คใหม่มันยัง trade กันไม่ได้ ตัวนี้ที่ผมได้มาล่าสุดนะน้องลิงนะครับ basic คือดูเหมือนไม่เก่งนะมันบอกถ้า Pokemon เนี้ยอยู่ Active Spot และถูกศัตรูจัดการครับ ให้ move เอาพลังงานของมันอะ ไปใส่ตัวอื่นได้คือแบบตายแล้วฝากความหวังไว้ได้นะครับเป็นท่า combo ที่ดีมากๆบางทีเรายอมเสียตัวนี้เพื่อทำ combo ท่าใหญ่ไง ก็ได้มาประมาณเกือบเกือบร้อยใบนะถือว่าโอเค อันนี้ก็ได้นี้ด้วยนะนี่ อ๋อน้องตัวเล็กได้ครบหมดแล้วนะยกเว้นปิจูอาร์ตปกตินะครับถือว่าถือว่านับเหมือนกัน Hard Body นะร่างกายแข็งๆสามตัว อือฮึโอ้โห โอ้โหขาดบึม อันนี้ขาดสองอันครับขาดคิงดราตัวหนึ่ง อ๋อนี้ขาดอันโนนด้วย โอ้โหขาดเยอะอะ ผมว่ามันแต่ก็แค่ต้นเดือนเนาะเราต้องใช้เวลาเอาอันนี้ต้องกลับเก็บห้าใบด้วยเหรอ อืมไอ้พวกเก็บห้าใบเพื่อเอาไอ้ตัวแบบโทเค็นพวกเนี้ยยากมาก คือเนี่ยผมให้ดูว่าตอนที่ผมยังขาดอยู่เลยเนี่ย ต้องเก็บตั้งห้าใบใครจะมาสะสมให้ครบง่ายๆถ้าไม่ใช่สายแบบ สายเติมเนอะนะ ไอ daily mission ไม่เท่าไหร่ไอเนี่ย expansion เนี่ยที่มันเป็นโบนัสเนี่ยครับผมตอนนี้ผมขาดอันนี้แล้วก็ขาดอันนี้ เก็บไปตัวนี้สี่ตัวนะนะครับยังหาเทรดกันไม่ค่อยได้เลย แล้วก็ อันไหนเดี๋ยวอันนั้นเรื่องกัน เอ่ออันนี้ นี่ตัวนี้ห้าตัวนะครับ แมงกะพรุนนะ แล้วก็อันล่าสุดเนี่ยขาดมหาศาลครับ ก็ถ้าเกิดมีเวลาทำไปเรื่อยๆคงน่าจะครบสักวันหนึ่งแหละแต่ไม่ใช่ไม่เรื่องง่ายครับเพราะไอ้กลุ่มตะเกียทุกคนต้องหาแน่ๆมันก็ต้องมาแบบแข่งแย่งชิงดีกันนะเนาะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่ไม่เป็นไรฮะ เล่นสะสมด้วยความสุขนะครับเราอย่าไปให้เกมกินเราเราต้องกินเกมนะคือ เพลินๆเพลินๆนะครับอย่าไปแบบ ลงอะไรกับมันมาก ผมไม่ได้เติมเลยสักบาทนะผมก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับ มีน้อยค่อยบรรจงฮะโอ้นี่สกาโมนี่มาตรงนี้ฮะ เราเปิดเลยดีกว่า สกาโมนี่อยู่ตรงนี้ นะครับวันนี้เนี่ย มันน่าจะขยับตรงไหนนะผมมาอยู่ที่เดิมแหละ อ้าวไม่ใช่อยู่ที่แรกตอนแรกว่าจะเอาแล้วที่แรก ใจไม่กล้าพอไง อ่ะตอนนี้เราจำแล้วว่าอยู่ตำแหน่งที่สี่นะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนดูก่อนว่ามีอันไหนที่มันสามารถฟาร์มได้อีกบ้าง ผมจะเอาตำแหน่งที่สี่มาเป็นไอเดีย นี่ของดีมีทั้งของดีทั้งสองใบ มีโอกาสได้สูงมาก แต่ผมไม่ค่อยอยากได้ไอตัวนี้แหละไอไอพวกนี้แหละเปลือง เอาหน่อยก็ได้มามา พอไหมอ๋อเหลือตั้งร้อยสิบสบาย ตำแหน่งที่สี่หมายความว่าตรงนี้ เย้ได้ใบหนึ่ง อืมคือผมพยายามจะศึกษาตลอดนะก็ยังศึกษาไม่ได้สำเร็จสักทีหนึ่ง เย้ ใบใหม่ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้อันอื่นก็ไม่น่าเก็บอะไรเท่าไหร่อันนี้ มีอันโนนด้วยเอาไหมมีตั้งสามใบดีๆแต่ไม่เป็นไรฮะไม่รีบไม่รีบไม่รีบเพราะว่า เคยรีบแล้วเสียใจนะครับมันมันได้ไปซ้ำ เราก็ค่อยๆเก็บไปครับตอนนี้เหลือห้าอีกแล้ว หมดอีกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้มาอัปเดตนะเรื่องการเปิดซองให้ดูกันนะแล้วก็ เด็กเนี่ย ยังไม่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มจะอยู่ตัวแล้วคือเด็กหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย ค่อนข้างอยู่ตัวแล้วเมทัลนี่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สมบูรณ์สำหรับผมอะต้องมีการปรับแต่งอีก แล้วก็ deck normal ที่เพิ่งเอาเข้ามาเล่นครับเพราะว่าบางทีมันมีเงื่อนไขต้องใช้ normal ด้วย ส่วนนี้ deck พิเศษอยากลองเล่นดู ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ยังต้องหาวิธีต่อไปนะอันนี้นะผมต้องไปแก้ ส่วนนี้มันมีเงื่อนไขครับในการเล่นนะว่าแบบต้องไม่มีเทรนเนอร์เลยการเทรนเนอร์เลยอะคือการ support เลยอะการเวทอะ ก็ deck นี้สนุกดีครับ คือต้องมีตัวนี้เลย พระเอกของผมเลยตัวนี้นี่ ไม่โดน damage ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ ครับแล้วศัตรูส่วนใหญ่เป็น อี เอ็กซ์ ไงในในในการเล่นนะก็ เทพครับเทพไร้เทียมทานตัวนี้ <laughs> นะแต่ว่าไม่มี support เลยก็เล่นยากนิดนึงแต่ก็โอเคฮะสนุกดีนะครับเป็น puzzle เล็กๆนะของเกมนี้ ประมาณนี้ครับสำหรับ Pokemon Trading Card Game Pocket วันนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะ ก็ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับอ้อฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าเป็นกำลังใจแบบสุดๆ ก็กดสมัครสมาชิกให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย